สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Young Turk Life Story นะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเป็นเกจิที่น่าจับตามองอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ท่านกำลังมาแรงนะครับสำหรับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกที่ผมจะพาชมก็คือเหรียญเสมานะครับ เสมารุ่นแรกปี 2559 นะครับ ปี 2559 หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุด นะครับ ก็เขาว่าเหรียญนี้นะฮะ หลวงพ่อรวยท่านลงมือตอกโค้ดด้วยตัวท่านเองนะครับ หลวงพ่อรวยลงมือตอกโค้ดด้วยตัวท่านเองนะฮะ ซึ่งหลวงพ่อรวยนี่ท่านเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่หินวัดหนองสนมนะครับ ก็ ท่านใดอยากทราบประวัติหรือข้อมูลเพิ่มเติมของหลวงพ่อรวยนะครับ ท่านสามารถ search ที่ Google หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดได้เลยนะฮะ ก็ เหรียญนี้จะสร้างเมื่อปี 2559 นะครับนะฮะ ก็ด้านบนก็จะตอกโค้ดมตพ.นะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะย่อมาจากวัดมาบตาพุดนะครับ ก็ด้านล่าง จะมีตอกยันนะครับ ตอกยันใต้องค์หลวงพ่อนะครับ แล้วก็ตอกโค้ด run number เหรียญนะฮะ เป็นเหรียญเสมานะฮะ เหรียญมีความคมนะครับ ค่อนข้างมีความคมนะฮะ นี่ฮะลักษณะเหรียญนะฮะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญเสมารุ่นแรกนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันนะครับ ยันประจำตัวหลวงพ่อนะฮะ จะเขียนที่ระลึกฉลองอายุ ครบรอบ 82 ปีนะครับ นะฮะ หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุด ระยองนะครับ นะฮะ วันที่ 22 กุมภานะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะลักษณะเหรียญนะครับ นี่นะฮะ หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุด พระครูสุขุมธรรมธาดา นะครับ ก็ลักษณะกล่องของเหรียญรุ่นแรกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะ จะเขียนเสมารุ่นแรกนะครับ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ก็ เหรียญถัดไปก็ เป็นเหรียญรุ่นแรกเช่นกันนะครับ เป็นเนื้อนวโลหะ พายเงินนะครับ นวโลหะพายเงินนะฮะ ก็กำลังร้อนแรงเลยนะครับในชั่วโมงนี้นะฮะสำหรับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะครับ ก็ลองเข้าไปในกลุ่มดูนะฮะ ลองเข้าไปในกลุ่มดู เหรียญนี้เป็นเหรียญนวโลหะพายเงินนะครับ ก็ลักษณะเหรียญก็จะ เหมือนกันกับเหรียญสักครู่นะครับ แต่เพียงเป็นคนละเนื้อกันนะครับ นะฮะ ก็ กำลังร้อนแรงเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะฮะ กำลังได้รับความนิยมนะครับนี่นะฮะ ลักษณะเหรียญนะฮะ เป็นอีกหนึ่งเกจิที่น่าจับตามองนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ร้อนแรงมากๆครับชั่วโมงนี้แล้วก็รุ่นถัดไปนะครับที่ผมจะพาชมนะครับ เป็นรุ่นเจริญพรนะครับเจริญพรนะฮะรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปี 2560 นะครับรุ่นเจริญพรบน นะครับเป็นเหรียญลักษณะเหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญชุดกรรมการเล็กนะครับ ชุดกรรมการเล็กนะฮะ เนี่ย เป็นเหรียญลงยาพื้นเขียวนะครับเนื้อฝาบาทนะฮะ ก็การลงยาค่อนข้าง เรียบร้อยฮะมีการคุ้ยพื้นนะครับมีการคุ้ยพื้นนะฮะเดี๋ยวจะพา ส่องดูนะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะนี่นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับก็ เหรียญคมๆสวยๆเลยนะฮะ เป็นเหรียญองค์หลวงพ่อเต็มองค์นะครับ องค์หลวงพ่อเต็มองค์นะฮะสังคติจะมีการตอกโค้ดด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะ เป็นเหรียญที่สวยมากครับเจริญพร ทุกหลวงพ่อ นิยมทุกหลวงพ่อนะครับ <laughs> เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ เห็นไหมในห่วงจะตอก รอเรือจะพิมพ์รอเรือที่อยู่ในห่วงนะครับ นี่นะฮะ เหรียญเจริญพรนะครับหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุดนะครับพระครูสุขุมธรรมธดานะครับ ก็กำลังได้รับความนิยมนะครับ พาทุกคนมาชมนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะก็ด้านหลังจะเขียนที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ วัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ จะตอกโค้ดพัดยศนะครับ ตอกโค้ดพัดยศนะครับพ.ศ. 2560 นะครับ นี่ฮะ ขนาดเนื้อทองฝาบาทยังสวยขนาดนี้นะฮะ นี่นะฮะ เป็นรุ่นเจริญพรหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะครับจะจัดสร้างเมื่อปี 2560 นะครับ ก็อีกเหรียญนึงก็เป็นเหรียญเจริญพรเลื่อนสมณศักดิ์เหมือนกันนะครับนี่นะฮะ เหรียญเจริญพรเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยเหมือนกันฮะ ลงยาม่วงนะครับเหรียญนี้ลงยาม่วงนะฮะ ลักษณะโดยรวมก็จะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันนะฮะ ก็ ท่านใดยังไม่มีก็เริ่มสะสมได้แล้วนะฮะ หลวงพ่อกำลัง มาแรงนะครับเป็นอีกหนึ่งเกจิที่น่าจับตามองนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็มีประสบการณ์ หลายเหรียญนะครับมีประสบการณ์แทบทุกเหรียญแล้วนะฮะท่านลองไป search ที่ Google ดูนะครับ ลองไป search ที่ Google ดูนะครับโดยเฉพาะเหรียญนี้ฮะ เหรียญ เสมาหัวเสือนะครับเสมาหัวเสือหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะครับนี่นะฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับจัดสร้างเมื่อปี 2561 นะครับ ก็ประสบการณ์ก็คือพ่อค้าลอตเตอรี่นะครับเดินทางมาจากจังหวัดเลยนะครับ ก็ได้ประสบอุบัติเหตุรถประสานงานกันที่ จังหวัดระยองนะครับก็ ไม่ได้รับบาดเจ็บ ใดๆเลยนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลยนะฮะโดยทั้งที่รถพังยับไปหมดนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ เสมาหัวเสือนะครับนี่นะฮะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับซึ่ง จากประสบการณ์ที่พ่อค้าลอตเตอรี่ประสบมาฮะทำให้เหรียญรุ่นนี้โด่งดังมากๆครับได้รับความนิยมมากๆนะฮะ นี่นะฮะ เสมาหัวเสือนะครับจัดสร้างเมื่อปี 2561 นะครับนี่นะฮะ ดูลักษณะเหรียญนะครับ เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับเป็นเหรียญประสบการณ์ นะฮะ ก็ได้ลงข่าวหนังสือพิมพ์นะครับสำหรับ เหตุการณ์นี้นะฮะ ห้อยหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุด เสมาหัวเสือนะครับปี 61 นะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ ห้อย รถประสานงานไม่เป็นอะไรเลยนะครับรถประสานงานกันไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ ลองไป search ดูนะครับข้อมูลใน Google นะครับเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับนี่ฮะ เหรียญเสมาหัวเสือนะครับ ด้านหลังจะเขียนรวยทรัพย์นะครับแล้วก็จะมียันหลวงพ่อนะครับ นี่นะฮะ ที่ระลึก7รอบนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ วัดมาบตาพุด 2561 นะครับ ก็ เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับเหรียญนี้นะฮะ นี่นะฮะท่านใดยังไม่มีก็เริ่มสะสมได้แล้วนะครับเริ่มสะสมได้แล้วนะฮะก็ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ รุ่นเดียวกันนะฮะเพียงแค่ไม่ตัดปีกนะครับเป็นเนื้อมันปูนะครับเป็นเนื้อมันปูไม่ตัดปีกนะฮะ นี่นะฮะ ลักษณะด้านหลังนะครับ ไม่ตัดปีกนะฮะจะต่อโค้ด2โค้ด นะครับนี่นะฮะนี่1นี่อีก1นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ เหรียญประสบการณ์ เป็นเกจิที่น่าจับตามองนะครับสำหรับหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุดนะครับนี่นะฮะลักษณะเหรียญของท่านนะครับ เหรียญเสมาหัวเสือนี่จะใหญ่กว่าเหรียญรุ่นแรกนิดนึงนะครับนี่นะฮะเมื่อเทียบกันนะฮะ จะใหญ่กว่าเหรียญรุ่นแรกนิดนึงนะครับก็ เริ่มเก็บเริ่มหาสะสมกันได้แล้วนะครับสำหรับเหรียญที่มีประสบการณ์ครับอนาคตอาจจะหาไม่เจอนะครับนี่นะฮะขนาดของเหรียญนะฮะ เมื่อเทียบกับกล้องนะครับนี่นะครับ ขนาดของเหรียญ นี่ฮะเมื่อเทียบกับกล้องส่องพระนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็ท่านใดมีโอกาสเก็บสะสมก็เริ่มเก็บได้แล้วนะครับเริ่มเก็บได้แล้วนะฮะ อนาคต หายากแน่นอนครับสำหรับเหรียญประสบการณ์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ รีวิวเหรียญหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุดนะครับหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุด อีกหนึ่งเกจิที่น่าจับตามองนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ